ศึกชิงพระราชบัลลังก์กรุงศรีอยุธยา เริ่มต้นหลังจากการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้แสดงให้เห็นอย่างเด่นชัดว่า ถึงแม้จะเป็นพระมหาอุปราชแห่งกรุงศรีอยุธยา ก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้เป็นกษัตริย์ เรื่องราวของการชิงอำนาจในราชวงศ์สุโขทัย เริ่มต้นเมื่อสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม เริ่มมีพระอาการประชวร และทรงรู้ว่าพระองค์น่าจะมีพระชนชีพอยู่ได้ไม่นานค่ะซึ่งสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม ทรงมีพระราชโอรสองค์สำคัญอยู่สองพระองค์ ที่เกิดจากพระมเหสี นั่นก็คือพระเชษฐา และพระอาทิตยวงศ์ ในบันทึกชาวต่างชาติ ซึ่งเป็นบันทึกร่วมสมัย อย่างจดหมายเหตุวันวลิต ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับการแย่งชิงอำนาจกันในครั้งนี้ไว้ว่า สมเด็จพระเจ้าทรงธรรม เมื่อทรงพระประชวรหนัก พระองค์เริ่มจะเปลี่ยนพระทัย ไม่อยากยกราชสมบัติให้กับพระอนุชา ซึ่งได้ตั้งให้เป็นอุปราชโดยทรงหมายใจจะยกราชสมบัตินี้ให้กับพระเชษฐาธิราช ซึ่งเป็นพระราชโอรสองค์โตของพระองค์ แต่ทว่าพระเชษฐาธิราชนั้นก็ยังทรงพระชันษาน้อย เหตุนี้จึงต้องอาศัยเหล่าขุนนางที่มียศศักดิ์ในการช่วยประคับประคองพระราชโอรสของพระองค์ ซึ่งในตอนนั้นพระองค์ได้ทรงไว้ใจขุนนางสองคน คนที่หนึ่งคือขุนนางชาวต่างชาติที่ทรงมีพระกรุณาโปรดแต่งตั้งให้เป็นออกยาเสนาภิมุข นามว่ายามาดะนางามาสะส่วนขุนนางอีกคนหนึ่ง ในบางบันทึกก็เชื่อว่าเป็นเชื้อพระวงศ์ห่างๆ และเป็นเครือญาติกับสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม ซึ่งมีนามว่าออกยาศรีวรวงศ์ หัวหน้าขุมกำลังมหาดเล็กรักษาพระองค์ ในส่วนบันทึกของวันวลิตได้เล่าถึงบทบาทของขุนนางผู้นี้ไว้ว่าได้มีส่วนในการยุยงส่งเสริมให้สมเด็จพระเจ้าทรงธรรม ยกราชสมบัติให้พระราชโอรสของพระองค์ แทนที่จะเป็นพระมหาอุปราช ซึ่งถูกต้องตามครรลองครองธรรมที่ควรจะเป็น หลังจากที่พระองค์สวรรคตไปแล้ว แน่นอนค่ะว่าสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม มีความประสงค์จะมอบราชสมบัติให้พระเชษฐาธิราช โดยผ่านการเคลื่อนไหวและการวางแผนของออกยาศรีวรวงศ์ก่อนที่พระองค์จะเสด็จสวรรคต หลังจากนั้นอีก1เดือนกับ16วัน การปฏิบัติการครั้งนี้ออกยาศรีวรวงศ์ได้ออกอุบายเช็คเสียงว่ามีผู้ใดอยู่ฝ่ายสนับสนุนพระราชโอรสองค์ใหญ่ พระเชษฐาธิราชบ้าง และผู้ใดที่จะสนับสนุนพระมหาอุปราชตามประเพณีที่จะต้องขึ้นครองราชย์เมื่อวันประชุมขุนนางมาถึง ออกยาศรีวรวงศ์ได้ถือพระกระแสรับสั่งชาวเสียงว่าใครอยู่ฝ่ายไหน จึงได้ทำตามแผน คือให้ลงความเห็นว่าระหว่างพระราชโอรสองค์โต พระเชษฐาธิราชกับพระอนุชา ซึ่งเป็นอุปราชผู้ใดเหมาะสมที่จะได้ขึ้นครองราชสมบัติต่อ ฝ่ายข้าราชการบางส่วนก็เห็นว่าสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมน่าจะทรงอยากยกสมบัติให้กับพระราชโอรสจึงได้ตอบไปว่าพระราชโอรสของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมเหมาะสมที่จะได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ ส่วนพระอนุชาที่เป็นอุปราชก็ให้ทรงประทับอยู่วังหน้าดังเดิม ส่วนบรรดาพระราชโอรสก็ยังคงดำรงตำแหน่งรับราชการในวังหน้าได้ แต่ก็มีขุนนางบางส่วนที่ซื่อตรงและออกความเห็นในที่ประชุมขุนนางครั้งนั้น อันได้แก่พระยากลาโหม พระยาท้ายน้ำ พระยาสอนราช ออกพระจุลา ออกหลวงธรรมไตรโลก กลุ่มคนเหล่านี้ได้เสนอแนวความคิดว่าอย่างไรซะก็ควรทำตามพระราชประเพณี กล่าวคือต้องให้พระมหาอุปราชได้ขึ้นครองราชสมบัติ เมื่อเป็นดังนั้นก็เกิดการโต้เถียงกันในที่ประชุมขุนนาง แต่แล้วก็ได้ข้อสรุปซึ่งเป็นการเกรงใจ เกรงพระบารมีของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ยังมีพระชนชีพอยู่ ขุนนางทั้งหลายจึงพร้อมใจชี้แจงว่าไม่ว่าสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมจะยกราชสมบัติให้แก่ผู้ใด พระองค์ใดก็ตาม ทั้งสองพระองค์ก็ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่สามารถปกครองบ้านเมืองให้อยู่เย็นเป็นสุขได้ เหตุนี้ขุนนางทั้งปวงจึงมอบอำนาจในการตัดสินใจทั้งหมดให้กับสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม หากพระองค์วินิจฉัยจะตั้งพระองค์ใดให้ขึ้นมาเป็นกษัตริย์สืบราชวงศ์ต่อไป ขุนนางทั้งปวงก็พร้อมที่จะทำงานสนองพระเดชพระคุณต่อไป แต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยนะคะ หากมองกันในมุมอีกมุม ในการประชุมครั้งนี้ อย่างน้อยๆก็แสดงให้เห็นถึงความกระด้างกระเดื่อง และรอยร้าวว่ายังมีขุนนาง ซึ่งก็มียศศักดิ์ใหญ่โต ไม่เห็นด้วยที่จะผิดราชประเพณี ไม่ให้พระมหาอุปราชครองราชสมบัติสืบต่อค่ะ จากนั้นออกยาศรีวรวงศ์ผู้เป็นพระญาติจึงได้วางแผนการต่อไป โดยให้ปล่อยข่าวว่าสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมได้มีพระอาการดีขึ้น ซึ่งเหตุผลที่ทำแบบนี้ เพราะไม่ต้องการให้ฝ่ายที่สนับสนุนพระมหาอุปราชได้สั่งสมกำลังไพร่พล ส่วนฝ่ายสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม เมื่อทรงรับรู้เรื่องราวต่างๆ ที่บรรดาขุนนางบางคนให้การสนับสนุนพระอนุชาของพระองค์ ซึ่งเป็นอุปราชก็ทรงขุ่นเคืองพระทัย เป็นห่วงพระราชโอรส เพราะมีขุนนางชั้นผู้ใหญ่ อย่างพระยากลาโหมสนับสนุนอยู่ฝ่ายพระมหาอุปราช จากนั้นออกยาศรีวรวงศ์จึงได้วางแผนการให้ฝ่ายวังหลวงได้เปรียบ โดยการเกลี้ยกล่อมให้ออกยาเสนาภิมุขผู้เป็นแม่กองอาสาญี่ปุ่น ซึ่งมีกำลังพลเคลื่อนที่อยู่จำนวน 600 คน ให้สัญญาว่าจะเข้าร่วมด้วยอย่างชัดเจน เพื่อให้พระราชโอรสได้ขึ้นครองราชสมบัติ ซึ่งออกยาเสนาภิมุขก็ให้คำมั่นเป็นสัตย์ว่าอยู่ฝ่ายเดียวกับออกยาศรีวรวงศ์ทำตามพระกระแสรับสั่งของพระเจ้าทรงธรรม ให้พระราชโอรสได้ขึ้นครองราชย์ต่อ ตัดกลับมาที่ฝ่ายของออกยาศรีวรวงศ์ค่ะ ก็ยังคิดแผนเคลื่อนไหวไม่หยุด โดยออกยาศรีวรวงศ์เป็นหัวหน้ามหาดเล็ก จึงได้วางแผนการที่แยบยลว่าจะทำอย่างไรให้ตนได้มีขุมกำลังที่ใหญ่กว่ากองกำลังมหาดเล็กรักษาพระองค์ และในขณะเดียวกันก็ต้องปกปิดไม่ให้ผู้ใดรู้พระอาการประชวรของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมได้ ซึ่งแผนการยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวครั้งนี้ของออกยาศรีวรวงศ์ก็คือการกุเรื่องว่าสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมทรงมีพระราชประสงค์จะเสด็จประพาสโดยมีพระประสงค์ที่จะเสด็จทันทีเมื่อหายจากพระอาการประชวรออกยาศรีวรวงศ์จึงได้ฉวยโอกาสตอนนี้ในการระดมไพร่พลร่วมกับทหารอาสาญี่ปุ่นและทหารล้อมวังได้ราว 14,000 คนเตรียมพร้อมก่อนที่สมเด็จพระเจ้าทรงธรรมจะเสด็จสวรรคตซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบที่แอดมินได้เล่าเนี่ยนะคะก็จะสะท้อนให้เห็นว่าออกยาศรีวรวงศ์ซึ่งเป็นพระญาติฝั่งพระราชมารดาเนี่ยเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังหลายๆเรื่องในการชิงอำนาจในครั้งนี้ซึ่งกว่าสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมจะเสด็จสวรรคตก็กินเวลาเป็นแรมเดือนทำให้ออกยาศรีวรวงศ์ได้กระชับอำนาจและได้รวบรวมกำลังไพร่พลแบบที่ผู้ใดไม่ระแคะระคายโดยเฉพาะฝ่ายตรงข้ามที่สนับสนุนพระมหาอุปราชแต่เมื่อถึงเวลาที่สมเด็จพระเจ้าทรงธรรมเสด็จสวรรคตออกยาศรีวรวงศ์ก็มีคำสั่งให้ขุนนางทั้งปวงมาที่พระราชวังซึ่งขุนนางเหล่านั้นเชื่อว่าเป็นรับสั่งของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมโดยยังไม่รู้ว่าสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมนั้นได้เสด็จสวรรคตไปแล้วในขณะนั้นออกยาศรีวรวงศ์ได้บอกกับขุนนางทั้งหลายว่าพระเจ้าแผ่นดินเพิ่งสวรรคตก่อนหน้านี้สักชั่วโมงครึ่งแต่กระนั้นขุนนางส่วนใหญ่ก็เชื่อว่าพระองค์เพิ่งสวรรคตเพราะดูจากแผนการนำทหารมาล้อมวังและการสั่งระดมพลดูมีความพร้อมและเตรียมการไว้ก่อนอย่างดีเสมือนการยึดอำนาจยังไงอย่างนั้นเพราะออกยาศรีวรวงศ์ไม่ไว้ใจท่าทีของพระยากลาโหมและขุนนางชั้นผู้ใหญ่อีกหลายคนที่สนับสนุนพระมหาอุปราชในบันทึกของวันวลิตเล่าถึงสถานการณ์ในตอนนั้นอีกว่าณที่ประชุมขุนนางวันนั้นออกยาศรีวรวงศ์ได้เดินออกมาและกล่าวต่อขุนนางทั้งปวงว่าพระเจ้าอยู่หัวได้แสดงความตั้งพระทัยจะให้พระราชโอรสองค์ใหญ่พระเชษฐาธิราชสืบราชสมบัตินอกจากนี้พระองค์ยังต้องการให้เราช่วยเหลือพระราชโอรสและแนะนำในการบริหารกิจการบ้านเมืองแล้วหลังจากนั้นพระเชษฐาธิราชก็เสด็จขึ้นประทับเหนือบัลลังก์ในการครั้งนี้สะท้อนให้เห็นว่าออกยาศรีวรวงศ์ได้เปลี่ยนสถานะตัวเองจากหัวหน้ากองกำลังมหาดเล็กไปเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์และคอยดูแลพระราชโอรสซึ่งยังมีพระชนมายุ 15 พรรษาแต่เหตุการณ์ณพระราชวังมหาปราสาทอันใหญ่โตองอาจของกรุงศรีอยุธยาณตอนนี้เต็มไปด้วยขุนนางที่แบ่งออกเป็นสองฝ่ายฝ่ายที่อยู่ข้างพระราชโอรสองค์ใหญ่ก็ก้มถวายบังคมด้วยความเต็มใจ และจงรักภักดี ส่วนฝ่ายที่อยู่ข้างพระมหาอุปราชก็ยังงงๆกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และก็คล้อยตามก้มถวายบังคมพระมหากษัตริย์องค์ใหม่ แต่เพื่อความไม่ประมาทครั้งนั้นออกยาศรีวรวงศ์ได้จัดกำลังเข้าล้อมพระราชวัง และได้กุมตัวขุนนางที่เคยแสดงความคิดเห็นออกนอกหน้าว่าสนับสนุนพระมหาอุปราชไปจำคุกและพันธนาการอย่างแน่นหนา ซึ่งในเบื้องต้นมี 5 คน ในบันทึกของวันวลิตได้เล่าถึงฉากนี้ไว้ว่ากลุ่มของออกยากลาโหม หรือพระยากลาโหมที่พงศาวดารเรียกที่เคยแสดงท่าทีสนับสนุนพระอนุชา ผู้เป็นอุปราชให้ขึ้นครองราชย์ได้ถูกพันธนาการสั่งจำไว้พร้อมด้วยพระยามีชื่อ และออกหลวงออกพระอีก 3-4 คน บ้านเรือน ตลอดจนทรัพย์สินทรัพย์สมบัติไพร่พลบริวารทั้งสิ้นทั้งปวงของพวกเขา ต่างก็ถูกริบคืนทั้งหมด ถัดจากนั้นไปไม่นาน พระเจ้าแผ่นดินพระองค์ใหม่ ก็มีรับสั่งให้นำตัวนักโทษคนสำคัญเบื้องต้น 3 คน ออกมาจากคุกและนำไปประหาร โดยการสับออกเป็นท่อนๆ ศีรษะและร่างกายบางส่วนได้ถูกเสียประจานไว้ตามที่สูงในเมืองหลายแห่ง เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจของคนทั้งหลาย ที่คิดต่อต้านการสืบราชสมบัติของพระองค์ วันวลิตได้เล่าอีกว่าขุนนางทั้ง3ที่ถูกประหารมีทั้งความมั่งคั่งร่ำรวย และมีตำแหน่งสูงสุดในอาณาจักรเป็นที่เคารพของผู้คน เช่นออกยากลาโหม ผู้เป็นคนหนึ่งในบรรดาขุนนางสำคัญ6คนของแผ่นดิน ผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยร่ำรวยที่สุดในสยาม มีข้าทาสมากมายถึง 2,000 คน มีช้างอยู่ 200 เชือก ยังไม่นับม้าที่ก็มีเป็นจำนวนมาก ส่วนคนที่2นั่นคือ ออกพระท้ายน้ำ แม่ทัพม้า ซึ่งเคยมีตำแหน่งเป็นออกยาพระคลังด้วย คนที่3ออกหลวงธรรมไตรโลก ซึ่งเป็นขุนนางชั้นสูง และได้รับความเคารพอย่างสูงจากบรรดาขุนนาง ซึ่งก็น่าจะมีอายุมากแล้วค่ะ แน่นอนว่าทั้ง3บุคคลเนี่ยนะคะ หากเราสังเกตดูน่าจะเป็นขั้วอำนาจที่อยู่ในกรุงศรีอยุธยา ในรัชกาลของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม ซึ่งก็ถือว่าเป็นคนที่มีคุณธรรม เพราะว่ายึดถือขนบธรรมเนียมประเพณีที่จะให้พระอนุชา ซึ่งมีศักดิ์เป็นพระมหาอุปราชได้ขึ้นครองราชย์ต่อค่ะ ซึ่งการประหารก็ไม่ได้หยุดเพียงเท่านี้ เพราะยังมีขุนนางอีก2คนที่ถูกจับด้วย นั่นคือพระยาศรีสวราชกับออกพระจุลา ซึ่งทั้งสองบุคคลนี้ก็ถือว่ามีอำนาจอยู่พอสมควร ซึ่งก็จะเป็นขุนนางในชุดที่2ที่ถูกประหารชีวิต แต่ทว่าขุนนางทั้งสองคนมีความหลังกับออกยาเสนาพิมุข เพราะเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา ตั้งแต่ในครั้งแผ่นดินก่อน ออกยาเสนาพิมุขเนี่ยเป็นคนญี่ปุ่น ที่ก็น่าจะมีความเซนซิทีฟมากพอสมควรที่รับไม่ได้ เมื่อจะเห็นเพื่อนตายไปต่อหน้าต่อตา ถึงแม้ว่าความคิดทางการเมืองจะแตกต่างกันก็ตาม ซึ่งในบันทึกของวันวลิตเนี่ยนะคะ ก็ได้พูดถึงฉากนั้นไว้แบบน่าสนใจเลยว่า ในขณะที่เพชฌฆาตกำลังจะลงดาบฟันนักโทษทั้งสอง ออกยาเสนาพิมุขได้เข้ามาเอาตัวเองคล้องกับขุนนางทั้งสองไว้ ไม่ให้ถูกตัดศีรษะทำให้เพชฌฆาตไม่อาจจะทำอันตรายต่อนักโทษทั้งสองได้ ซึ่งเมื่อเหตุการณ์นี้ผ่านไป ออกยาเสนาภิมุขได้ไปขอให้ออกยาศรีวรวงศ์อภัยโทษให้กับขุนนางทั้งสอง อีกทั้งยังมีพระภิกษุจำนวนหนึ่งที่ได้มาช่วยกันอ้อนวอนขอชีวิตขุนนางทั้งสองจึงได้รอดตายมาได้ค่ะแต่ก็ต้องถูกถอดออกจากตำแหน่งทุกอย่างและถูกริบทรัพย์สมบัติส่วนขุนนางที่คอยรับใช้ขุนนางทั้ง5คนก็มีทั้งถูกเนรเทศมีทั้งถูกถอดยศด้วยเช่นกันเหตุการณ์ในครั้งนี้หลายคนอาจจะงงว่าแล้วพระมหาอุปราชทรงมีพระชะตากรรมเช่นไรซึ่งในช่วงที่ชุลมุนอยู่ในขณะนี้นั่นเองพระมหาอุปราชได้เสด็จออกผนวดเพื่อหลีกเลี่ยงราชภัยซึ่งกาลเวลานั้นก็ล่วงเลยผ่านไปพอสมควรพอที่จะให้ทางวังหลวงได้แต่งตั้งขุนนางหลายคนขึ้นมามีอำนาจและขุนนางหลายคนก็ถูกถอดยศออกไปเพราะไม่มั่นใจว่าขุนนางเหล่านั้นจะยังจงรักภักดีหรือไม่ซึ่งฝ่ายออกยาศรีวรวงศ์นั้นได้กราบทูลสมเด็จพระเชษฐาธิราชกษัตริย์พระองค์ใหม่ซึ่งยังทรงพระเยาว์อยู่ให้ทรงเลื่อนตำแหน่งให้กับขุนนางที่มีความดีความชอบในการส่งเสริมพระองค์ให้ขึ้นครองราชสมบัติซึ่งในการครั้งนั้นออกยาศรีวรวงศ์ได้เลื่อนเป็นเจ้าพระยากลาโหมสุริยวงศ์ส่วนตำแหน่งออกยาศรีวรวงศ์พระเชษฐาธิราชก็ทรงเชื่อคำพูดของเจ้าพระยากลาโหมสุริยวงศ์ก็ได้ยกตำแหน่งนี้ให้กับน้องชายของท่านเองและด้วยการครั้งนี้ทำให้เจ้าพระยากลาโหมสุริยวงศ์เป็นทั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์และมีน้องชายที่ได้ดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้ามหาดเล็กคอยดูแลพระเจ้าแผ่นดินรวมถึงได้สมัครพรรคพวกผู้อยู่ในเสนาบดีจตุสดมทั้งปวงเป็นพวกอีกด้วยหากมองกันดีๆแบบลึกๆจะเห็นว่าการยึดอำนาจครั้งนี้ผู้ที่ได้ประโยชน์รองจากสมเด็จพระเชษฐาธิราชก็คือเจ้าพระยากลาโหมสุริยวงศ์เพราะได้อำนาจที่ใหญ่คับฟ้าจะมีคนการอำนาจอยู่ก็เพียงแต่ออกยาเสนาภิมุขเท่านั้นแต่ถึงฐานอำนาจทางฝั่งสมเด็จพระเชษฐาธิราชจะเข้มแข็งหรือแข็งแรงขนาดไหนเนี่ยนะคะก็ยังไม่ไว้วางใจพระมหาอุปราชพระปิตุลาที่ยังทรงผนวดอยู่ดีฝ่ายสมเด็จพระเชษฐาธิราชก็ยังทรงหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลาว่าไม่วันใดก็วันหนึ่งพระมหาอุปราชจะต้องเข้ามารวมกำลังไพร่พลเข้ายึดบัลลังก์แน่นอนความวิตกกังวลนี้ได้ก่อกวนใจฝ่ายพระเจ้าแผ่นดินพระองค์ใหม่เป็นอย่างมากจนเจ้าพระยากลาโหมสุริยวงศ์ต้องวางแผนการหนึ่งขึ้นมาคือเกลี้ยกล่อมให้ออกยาเสนาภิมุขใช้เล่ห์เหลี่ยมซึ่งเป็นสิ่งที่ผิดที่บุรุษพึงกระทำนั่นก็คือการเสแสร้งว่าตนนั้นแตกแยกกับพระเจ้าแผ่นดินองค์ใหม่และให้ทำทีเสนอตัวว่าจะไปเข้าร่วมกับพระมหาอุปราชเพื่อชิงพระราชบัลลังก์ซึ่งในการครั้งนี้ทีแรกออกยาเสนาภิมุขก็บ่ายเบี่ยงอยากจะให้ใช้แผนการอื่นแต่แล้วก็ขัดไม่ได้จึงต้องแซงไปกระทำและทำให้พระมหาอุปราชที่ทรงผนวดอยู่นั้นลงเชื่อว่าทางออกยาเสนาภิมุขนั้นเขาอยู่ฝ่ายพระองค์จริงๆออกยาเสนาภิมุขได้เพชรทูลพระมหาอุปราชซึ่งยังผนวดอยู่ว่า มีข้าราชการขุนนางมากมายที่ต้องได้รับความเดือดร้อนต่อการขึ้นครองราชย์ของพระราชโอรสและเป็นการผิดธรรมเนียมอย่างมากที่พระราชบัลลังก์ไม่ได้แก่พระองค์แล้วออกยาเสนาภิมุขก็ทำการเพชรทูลเกลี้ยกล่อมพระมหาอุปราชอยู่นานจนพระมหาอุปราชนั้นคล้อยตามและหลงเชื่อพระมหาอุปราชได้ลาผนวดและใช้กำลังพลส่วนหนึ่งของพระองค์ประกอบกับกลุ่มของทหารอาสาญี่ปุ่นที่คอยรับเสด็จบุกเข้าไปในพระราชวังแต่แล้วพระองค์ก็รู้ตัวว่าถูกหลอกและถูกจับกุมโดยเร็วเพียงไม่กี่อึดใจเมื่อเสด็จเข้าเหยียบเขตพระราชวังจากนั้นสมเด็จพระเชษฐาธิราชจึงมีพระราชประสงค์ไม่ให้โลหิตของพระปิตุลาเปื้อนพระหัตถ์ในที่ประชุมขุนนางจึงลงความเห็นกันว่าให้ส่งตัวพระมหาอุปราชไปเมืองเพชรบุรีแล้วจับพระองค์หย่อนลงในบ่อที่ลึกและแห้งแล้วถวายอาหารให้น้อยลงในทุกๆวันเพื่อให้พระองค์สิ้นพระชนม์ไปเองด้วยความหิวในบันทึกของวันวลิตได้เล่าถึงสภาพแวดล้อมที่สำเร็จโทษพระมหาอุปราชแห่งกรุงศรีอยุธยาพระองค์นี้ไว้ว่าหลุมในบ่อนั้นมีความลึกและมีเครื่องคุ้มกันพันธนาการแน่นหนานักอีกทั้งยังมีทหารคอยเฝ้าดูอยู่เนืองๆตลอดเวลาวันละ3 ครั้งเพื่อนำเรื่องราวส่งไปยังกรุงศรีอยุธยาค่ะซึ่งเรื่องราวตั้งแต่สมเด็จพระเจ้าทรงธรรมเสด็จสวรรคตไปเนี่ยนะคะเป็นเรื่องราวที่ขัดใจต่อหมู่เชื้อพระวงศ์บางส่วนและขัดใจต่อขุนนางหลายคนที่รู้ว่าการกระทำเช่นนี้เนี่ยเป็นการกระทำที่ผิดพระราชประเพณีเพราะโดยความเป็นจริงแล้วพระมหาอุปราชควรที่จะได้ขึ้นครองราชสมบัติด้วยเหตุนี้จึงมีผู้เสี่ยงตายยอมแลกชีวิตเพื่อที่จะลักลอบนำพระมหาอุปราชพระองค์นี้ออกจากหลุมที่สำเร็จโทษพระองค์โดยในบันทึกเนี่ยก็ได้เล่าว่าบุคคลนี้เป็นญาติคนสนิทของพระองค์ชื่อว่าออกหลวงมงคลได้วางแผนหนีซ่อนเร้นออกจากราชสำนักและเร่งเดินทางขึ้นไปเมืองเพชรบุรีเมื่อรู้ว่าพระมหาอุปราชโดนโทษถึงสิ้นพระชนม์โดยมีผู้ติดตามเป็นน้องชายที่ไว้ใจได้หนึ่งคนเมื่อไปถึงเมืองเพชรบุรีบุคคลทั้งสองก็ได้เข้าไปกราบพระภิกษุชั้นผู้ใหญ่เมืองเพชรบุรีทั้งหลายและเล่าถึงความคับแค้นใจที่พระมหาอุปราชถูกกระทำเช่นนั้นฝ่ายพระภิกษุซึ่งเป็นผู้ที่ญาติโยมเคารพศรัทธาก็มีเมตตาส่งเสริมช่วยเหลือโดยให้ญาติโยมคนสนิทหลายคนเข้าช่วยพระมหาอุปราชอีกแรงโดยการวางแผนการลับขึ้นให้ขุดอุโมงค์ใต้ดินให้ทะลุถึงบ่อที่พระมหาอุปราชถูกสำเร็จโทษซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นผลสำเร็จและสามารถช่วยพระชนชีพของพระมหาอุปราชไว้ได้ในขณะที่ฝ่ายวังหลวงไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยฝ่ายพระมหาอุปราชก็ถูกพระภิกษุในเมืองเพชรบุรีช่วยชุบชีวิตเยียวยารักษาพระองค์จนกลับมาแข็งแรงดังเดิมและได้รวบรวมไพร่พลขึ้นก่อเกิดเป็นกองทัพฝ่ายออกหลวงมงคลแม่ทัพของพระมหาอุปราชก็ได้รับการนับถือจากบุคคลทั่วไป และมีข่าวลือว่าท่านมีร่างกายแข็งแรงฟันแทงไม่เข้า ซึ่งแน่นอนว่าออกหลวงมงคลจึงกลายเป็นแม่ทัพคนสำคัญในการช่วยพระมหาอุปราชยึดอำนาจในครั้งนี้ และในช่วงเวลาต่อมาผู้ซึ่งเข้ากับพระมหาอุปราชก็ได้เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนถึง 20,000 คน และมีขุนนางที่เคยมีตำแหน่งหลายคนที่มีชีวิตรอดจากการปราบปรามเดินทางเข้ามารับราชการขอยอมตายเพื่อปกป้องพระมหาอุปราชด้วย ในบันทึกของวันวลิตได้เล่าเหตุการณ์ที่พระมหาอุปราชรอดมาได้ และสามารถรวบรวมกำลังไพร่พลได้จำนวนมาก และเขาได้กล่าวว่าพระมหาอุปราชได้เป็นเจ้าปกครองเมืองหลายเมือง แต่อำนาจสำคัญส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ที่กรุงศรีอยุธยาอยู่ดี การทำศึกสงครามแย่งบัลลังก์ของราชวงศ์สุโขทัยจึงเริ่มปะทุขึ้น ระหว่างพระปิตุลาผู้เป็นพระมหาอุปราชและหลานผู้เป็นพระมหากษัตริย์กรุงศรีอยุธยาตัดกลับมาที่ฝ่ายสมเด็จพระเชษฐาธิราชค่ะ ได้จัดกองทัพใหญ่ ซึ่งเป็นจำนวนคนถึง 20,000 คน บวกกับทหารญี่ปุ่นอีก 800 คน บุกตีเมืองเพชรบุรี ซึ่งเป็นฐานสำคัญของพระปิตุลา ผู้เป็นอุปราช ทั้งสองกองทัพได้รบทำศึกกันถึง2รอบ แต่ก็ไม่สามารถที่จะชี้ขาดได้ว่าฝ่ายใดได้รับชัยชนะ ภายหลังเมื่อเห็นศึกนี้ยืดเยื้อ เจ้าพระยากลาโหมสุริยวงศ์จึงได้วางแผนลวงให้ออกยากำแหงไปทำกลอุบายเข้าด้วยกับพระมหาอุปราช ซึ่งในครั้งนี้พระมหาอุปราชก็หลงเชื่ออีกครั้ง โดยออกยากำแหงได้เพชรทูลกับพระมหาอุปราชและออกหลวงมงคลว่าทั้งสองฝ่ายจะไม่ใช้อาวุธหนักสู้กัน อาทิเช่น ปืนใหญ่หรือปืนไฟจะใช้เพียงแค่ดาบรบกันพอเป็นพิธี แล้วหลังจากนั้นฝ่ายตนและทหารญี่ปุ่นบางส่วนจะร่วมมือกับกองทัพของพระมหาอุปราชตอบโต้ทัพจากฝ่ายสมเด็จพระเชษฐาธิราชที่ยกมาจากกรุงศรีอยุธยาให้แตกพ่ายถอยไป แต่แล้วเมื่อเหตุการณ์จริงมาถึงฝ่ายญี่ปุ่นและฝ่ายของออกยากำแหงได้ลงมือหนักมาก สู้แบบเอาจริงแลกชีวิต โดยเฉพาะฝ่ายทหารญี่ปุ่นที่มีศักยภาพในการสู้แบบประชิดตัว สูงกว่าทหารเมืองเพชรบุรีมาก ทำให้สู้กันไม่นาน ฝ่ายทหารเมืองเพชรบุรีและกำลังพลของพระมหาอุปราชเสียเปรียบอย่างหนักจนต้องถอยหนี เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้กองทัพของพระมหาอุปราชเริ่มอ่อนแอ และพระองค์นั้นก็ทรงถูกหักหลังอีกเป็นครั้งที่สอง โดยเล่ห์เหลี่ยมกลอุบายอีกหลังจากนั้นกองทัพของทางฝ่ายสมเด็จพระเชษฐาธิราชก็ยกมาเพิ่มเติมจากอยุธยาและส่งกำลังมาเพิ่มอยู่เนืองๆ 2-3 รอบทำให้กำลังไพร่พลของทางฝ่ายสมเด็จพระเชษฐาธิราชเข้มแข็ง ซึ่งต่างจากทางฝ่ายของพระมหาอุปราชที่เมื่อเพลียงพล้ำเสียทีไปแล้วขุนนางข้าราชการและกำลังไพร่พลก็เริ่มเสียฝันอ่อนแอ จนในที่สุดเมื่อทำการสู้รบกันอีก 1-2 ครั้ง ฝ่ายพระมหาอุปราชก็เป็นฝ่ายเสียเปรียบพ่ายแพ้ จนในที่สุดพระมหาอุปราชไม่ต้องการให้มีใครต้องมาล้มตายกับพระองค์อีก จึงทรงคิดจะหนีไปเมืองนครศรีธรรมราช โดยพระมหาอุปราชได้ออกเดินทางไปกับผู้ติดตามเพียงไม่กี่คน ซึ่งออกยากำแหงได้ล่วงรู้เรื่องนี้จากทหารบางส่วนที่ให้ไปสืบข่าว จึงได้เร่งยกกองทัพติดตามพระมหาอุปราชไป ฝ่ายออกหลวงมงคล ซึ่งจงรักภักดีต่อพระมหาอุปราชได้นำกองทัพเข้าขัดฝางกองทัพของออกยากำแหง และทั้งสองฝ่ายได้ต่อสู้กัน แต่ทว่าฝ่ายของออกหลวงมงคลได้พ่ายแพ้ และสูญเสียไพร่พลไปเป็นจำนวนมาก ทำให้ออกยากำแหงสามารถติดตามพระมหาอุปราชไปได้ทันในที่สุด และจับพระองค์กลับมาที่กรุงศรีอยุธยาได้ ฝ่ายพระมหาอุปราชก็ถูกตัดสินให้สำเร็จโทษอีกครั้ง พระองค์ทรงร้องขอก่อนที่จะสิ้นพระชนม์ว่าจะขอพบกับหลานผู้เป็นพระเจ้าแผ่นดิน เพื่อทูลข้อราชการบางประการก่อนจะถูกสำเร็จโทษ ฝ่ายสมเด็จพระเชษฐาธิราชก็เกิดมีใจอาลัยแก่พระปิตุลา จึงอนุญาตให้พระองค์เข้ามาอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ฝ่ายพระปิตุลาจึงได้กล่าวกับหลานผู้เป็นกษัตริย์ว่าหม่อมฉันยืนอยู่ที่นี่เฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ ในฐานะของพระปิตุลาแท้ๆของพระองค์ และเป็นผู้สืบราชสมบัติที่ถูกต้องของอาณาจักรแห่งนี้ ขอพระองค์จงใคร่ครวญถึงภาวะที่หม่อมฉันได้รับอยู่ และขอทรงได้ประโยชน์จากการเสื่อมสิ้นยศของหม่อมฉันเถิด การกระทำที่ดีที่สุด ซึ่งคนสามารถให้แก่มิตรคือให้คำแนะนำที่ซื่อสัตย์ หากพระองค์ปรารถนามีชื่อเสียงดีงาม และอยากให้ยุคของพระองค์เป็นเช่นนั้นแล้ว จงอย่าประมาทหลีกเลี่ยงความเสเพล ตั้งมั่นอยู่ในความยุติธรรม จงตระหนักว่าคุณงามความดีเป็นเกราะคุ้มกันภัยไม่แตกสลาย สุดท้ายหม่อมฉันขอแนะนำให้พระองค์ทรงถือความอับโชคของหม่อมฉันเป็นเครื่องเตือนพระทัยและให้เกิดประโยชน์ ด้วยตัวหม่อมฉันพร้อมแล้วที่จะพบวาระสุดท้าย ซึ่งหม่อมฉันไม่ได้คาดคิดมาก่อน และไม่อาจแก้แค้นทดแทนได้ หม่อมฉันควรเป็นทุกข์ในความตาย แต่กลับยินดี ถ้าได้รู้ว่าการประหัตประหารร่างของหม่อมฉันสามารถสร้างความมั่นคงแก่ฐานะของพระองค์ และความสุขของราษฎรในอาณาจักรได้ แต่หม่อมฉันขอคาดการล่วงหน้าว่าวาระสุดท้าย เช่นกับที่พระองค์ได้ทรงทำความทุกข์ทรมานให้แก่หม่อมฉันก็จะมาถึงพระองค์เองในไม่ช้า ถ้าพระองค์ประมาทจะมีเคราะห์กรรม ซึ่งจะบีบคั้นพระองค์ จงทรงระมัดระวังเจ้าพระยากลาโหมสุริยวงศ์ผู้นี้ให้จงหนัก เพราะคนผู้นี้เป็นคนชั่ว มีสันดานทรยศตั้งแต่หนุ่ม เพราะฉะนั้นเขาจึงถูกลงพระราชอาญา โดยพระราชบิดาของพระองค์เป็นหลายครั้ง เขาจะใช้เล่ห์เหลี่ยมเพทุบาย และจะชิงมงกุฎจากเศียรของพระองค์ ทั้งจะทำพระองค์ไปสู่ความตาย ตลอดจนเชื้อพระวงศ์ทุกๆคนของพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ ซึ่งเป็นพระเชษฐาของหม่อมฉันเมื่อพระมหาอุปราชทรงพูดจบ พระเจ้าแผ่นดินก็ไม่ได้มีความซาบซึ้งในคำแนะนำของพระปิตุลา จากนั้นพระมหาอุปราชถูกนำตัวไปที่วัดแห่งหนึ่งที่ชื่อว่าพระเมรุโคกพระยา ตรงข้ามกับพระราชวัง เพชฌฆาตให้พระองค์นอนลงบนผ้าแดง และทุบพระองค์ที่พระนาภีด้วยท่อนจันทร์จนสิ้นพระชนม์ เรื่องนี้หากมองกันในระยะสั้นๆ ก็เป็นการชิงอำนาจของราชวงศ์สุโขทัย แต่หากมองเข้าไปลึกๆ ผู้ที่ได้ผลประโยชน์จากเรื่องนี้เผลอๆมากกว่าพระเจ้าแผ่นดิน ก็คือเจ้าพระยากลาโหมสุริยวงศ์ผู้เป็นพระญาติห่างๆ ที่มียศเป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่ กินตำแหน่งใหญ่โต ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างในอยุธยาเอาไว้ และเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในทุกๆการกระทำของการรวมอำนาจในแผ่นดินสมเด็จพระเชษฐาธิราช กษัตริย์ที่มีพระชนมายุเพียงแค่ 15-17 พรรษาเท่านั้น วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามและรับชม สวัสดีค่ะ